ละครชีวิตรัก รักปั่นป่วนหัวใจ แอล จี บี ที ตอนที่เจ็ด น่านใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ไม่มีทศ ไม่มีเจน ไม่มีใครเลย ชีวิตของเขาเหงาหงอยเปลี่ยวดาย ส่วนเจนก็คลอดลูก เธอกับน้ำฝนช่วยกันดูแลเด็กอย่างดีที่สุด เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้กับเด็ก คนเป็นพ่อได้แต่แอบดูอยู่ห่างๆ โอ้แม่ฝนป้อนนมนะหิวไหม น่ารักจังเลย หนูสิ หน้าเหมือนแม่ฝนนะเนี่ย น่ารักจัง ลูกแม่ฝน ฝน กินข้าวกันเถอะ เดี๋ยวก่อนเลยพี่เจน พี่เจนกินก่อนเลยนะ ฝนอยากเล่นกับลูกอ่ะ ดูสิ ลูกน่ารักขึ้นทุกวันทุกวันเลยอ่ะ ดูหน้าตาจิ้มลิ้ม มาพี่ดูลูกเอง ฝนกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆไปกินข้าวเถอะ ทั้งดูลูก ทั้งซักผ้า ทั้งไปทำงานนอกบ้าน เดี๋ยวจะป่วยเอา ไม่เป็นไร ลูกเราน่ารักออกขนาดนี้ ฝนไม่เหนื่อยหรอก ต่อให้ออกไปทำงานเหนื่อยแค่ไหน ได้กลับมาเจอลูกแล้วน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย ฝนน่ะ สู้ตาย พี่ก็มีความสุขที่ได้มีเขา นี่ถ้าวันนั้นพี่ตัดสินใจทำแท้ง พี่คงไม่ได้มีความสุขเหมือนอย่างทุกวันนี้ อย่าไปพูดมาถึงมันเลย เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว ก็พี่หาทางออกไม่เจอ มันก็อารมณ์ชั่ววูบ ไม่เป็นไรหรอก ลูกเขาเข้าใจ ตอนนี้เขาก็ได้เกิดมาแล้ว แถมยังเป็นเด็กน่ารักเลี้ยงง่ายอีกต่างหาก โฟกัสที่การเลี้ยงเขาให้ดีดีกว่า จ้ะ โอเค พี่จะไม่คิดแล้ว เดี๋ยวพี่กล่อมลูกนอนเองดีกว่า ฝนไปกินข้าวเถอะ โอเค โอเค ไปก็ได้ ทศกลับมาที่บ้าน เขาไม่เจอน่านก็ตกใจมาก เขาตามหาน่าน หายังไงก็ไม่เจอ แม้เขาจะมีใครต่อใคร แต่เขาก็รักน่านมาก สุดท้ายเขาก็ตามน่านจนเจอจนได้ น่าน มีอะไรเหรอทศ ถึงได้ตามมาถึงนี่ อย่าพูดจาห่างเหินกับทศแบบนั้นสิ กว่าทศจะหาเจอใช้เวลานานมากเลยนะน่าน เราเจอกันก็พูดกันดีๆสิ ระหว่างเราสองคนไม่มีอะไรต้องพูดกันอีก เราจบกันไปแล้วทศ จบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ จบแบบไม่มีการกลับมาคืนดีกันอีกแล้ว อะไรกัน นี่ทศไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ อยู่ๆนั่นก็เก็บข้าวของออกจากบ้านของทศอ่ะ เป็นอะไร เป็นอะไรก็ไม่บอก ไหนเราบอกว่าการคบกันของเราครั้งนี้ เราจะทำให้มันดีขึ้นไงล่ะ ไม่รู้จริงๆนะหรอว่าตัวเองทำอะไรผิด ไม่รู้ ทศทำอะไรผิด น่านก็บอกมาสิ ทศว่าทศไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ตั้งใจทำงาน ขยันทำงาน มาเลี้ยงดูครอบครัวของเราอ่ะ ทศ หยุดตอแหลสักทีเถอะ น่านไม่อยากฟัง น่าน อะไรกันอ่ะ ทำไมจะต้องพูดจาหยาบคายกันขนาดนี้ด้วย เป็นอะไรทำไมไม่พูด ทศทำอะไรผิด น่านก็พูดมาสิ น่านเห็นหมดแล้วนะ ว่าทศแอบนอกใจน่านไปอยู่กับใครอ่ะ เออ ทศขอโทษ น่าน ทศสำนึกผิดแล้ว ทศสัญญาเลยว่าทศจะไม่ทำอีก สาบานเลยก็ได้อะ กี่ครั้งแล้ว ที่ทศสาบาน กี่ครั้งแล้ว ที่ทศบอกว่าจะครั้งสุดท้าย พอกันทีเถอะ เราสองคนจบกัน ทศสาบาน ทศสาบานจริงๆ ครั้งนี้ น่าน แค่ครั้งเดียว เอาเวลาสาบานกับน่านไปหาคนใหม่ดีกว่าทศ ลาก่อน หวังว่าเราสองคนคงไม่ได้เจอกันอีก คราวนี้น่านมีท่าทีเอาจริง ทำให้ทศหน้าเสีย พอในชีวิตเขาไม่มีน่านจริงๆแล้ว เขาก็แทบขาดใจ พยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีแค่ไหน น่านก็ไม่ยอมกลับมา น่านมาหาลูกอ่ะ เจนยอมอนุญาตให้น่านได้อุ้มลูกบ้างได้ไหม ได้สิ เจนไม่ใช่คนใจร้ายขนาดนั้นซะหน่อย ขอโทษนะเจนสำหรับทุกอย่าง น่านผิดไปแล้วอ่ะ เรื่องมันแล้วไปแล้วนะ เจนก็ไม่อยากจะคิดอะไรมากหรอก ถ้าน่านอยากมาหาลูกก็มาได้ตลอดเวลา เราเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม ได้สิ เราเป็นเพื่อนกันได้อยู่แล้ว เลิกกันก็ไม่จำเป็นต้องเกลียดกัน อีกอย่างนะ เจนไม่เสียใจเลยที่ครั้งหนึ่งเราได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เพราะอย่างน้อยเจนก็ได้ของมีค่าที่สุดเหมือนลูกของเราไง ขอบคุณนะ ที่ให้เรามาดูแลลูก แล้วจะให้เราแทนตัวว่าอะไรอ่ะ หรือว่าจะให้ลูกเรียกเราว่าอะไร ก็เรียกว่าพ่อนั่นแหละ จริงเหรอ นี่เจนจะให้ลูกเรียกเราว่าพ่อจริงๆเหรอ เอ้า ก็มันเป็นความจริงนี่ เจนจะโกหกลูกไปทำไม โกหกแล้วมันได้อะไรขึ้นมา สู้บอกความจริงกับเขา ให้เขารับได้เองดีกว่า น่านดีใจที่สุดเลยอ่ะ ที่น่านได้มีโอกาสเป็นพ่อคน ขอบใจนะเจน เราจะช่วยกันดูแลเขา ให้เขาเติบโตเป็นคนดี ใช่ เจนี่จะต้องเติบโตมาเป็นเด็กหญิง ที่สวยน่ารัก แล้วก็เข้าใจคนทั้งโลก ใช่ เราจะให้เขาเป็นนางฟ้าที่สวยที่สุดสำหรับเรา โอเค ถ้าอย่างนั้นน่านก็ไปดูลูกเถอะ เจนกับน่านยิ้มให้กัน พอได้ให้กันแค่ความเป็นเพื่อนแบบนี้ กลับรู้สึกดีมากกว่าตอนที่ฝืนเป็นแฟนกันซะอีก หลังเลิกงานน่านมาดูแลลูกทุกวันด้วยความสุข ชีวิตเขาไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว อย่างน้อยก็มีลูกน้อยที่ส่งยิ้มให้เขาทุกวันหลังเลิกงาน มาลูกพ่อมาแล้วครับ ซื้อของเล่นมาให้เจนนี่เยอะแยะเลย มีตุ๊กตาบาร์บี้ด้วยนะ น้องเจนนี่อยากเล่นอะไรบอกพ่อนะ เดี๋ยวพ่อซื้อให้หมดเลย น่ารักจริงๆลูกสาวพ่อ น่านรู้สึกดีใจที่เขามีลูกและเป็นลูกสาว ถึงจะมีแบบไม่พร้อม แต่เขาก็พร้อมจะรักและดูแลเอาใจใส่ลูกสาวคนนี้ไปชั่วชีวิต ทศเห็นพวกเขาสามคน น่านน้ำฝนเจนช่วยกันเลี้ยงลูก ก็อยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนี้ น่าน ทศเอาขนมมาฝากอ่ะ ขนมครกเจ้าดังที่น่านชอบเลยนะ ขอบใจนะ วางเอาไว้ตรงนั้นแหละทศ เรายังไม่หิว เราซื้อมาฝากเจนด้วยนะ เห็นน่านเคยบอกว่าเจนอ่ะชอบขนมเบื้อง นี่ เราซื้อขนมเบื้องมาตั้งหลายรสแน่ เจนเขาทำกับข้าวกับฝนอยู่ในครัว เดี๋ยวจะบอกเขาแล้วกัน ว่าทศซื้อขนมมาฝาก ขอเรากินข้าวเย็นด้วยได้ไหมอ่ะ ขับรถมาตั้งไกลอ่ะ กว่าจะกลับไปนะ ขอโทษกินข้าวด้วยคนนะน่าน อย่าเลย ทศไม่ได้เป็นอะไรกับคนบ้านนี้ น่านว่าทศกลับไปกินข้าวที่บ้านตัวเองดีกว่า ทศก็เป็นแฟนน่านไง ทำไมจะไม่เกี่ยวล่ะ เด็กคนนี้ก็เหมือนเป็นลูกทศคนหนึ่ง แฟนเก่า พูดให้ดีๆ ทศ เราสองคนเป็นแค่แฟนเก่ากัน โถน่านเราขอโทษ ทศสัญญาว่าจะไม่ทำผิดต่อน่านอีกแล้ว เราไม่เชื่อกลับไปซะเถอะทศ โอเค ทศจะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ทศยังคงเสมอต้นเสมอปลาย แวะมาหาลูกของน่านทุกวัน เอาขนมเอาอะไรมาให้ ไม่วอกแวกตั้งใจทำงาน เจนเห็นก็อดเห็นใจไม่ได้ ทำไมไม่ให้อภัยเขาล่ะ น่าน น่านรักทศมากไม่ใช่หรอ เขาทรยศน่าน น่านจำได้ไม่ลืม ก็แล้วถ้าเขาสำนึกผิดแล้วล่ะ เราให้โอกาสเข้ามาหลายครั้งแล้วนะเจน แต่เขาก็ทำลายโอกาสนั้นซะทุกที ให้โอกาสในตอนที่เขาไม่ได้สำนึกผิดจริงๆ ก็ไม่มีประโยชน์หรอก แต่ตอนนี้เจนว่าเขาน่าจะสำนึกผิดจริงๆแล้วนะ เอาไว้ก่อนเธอเจน เอาไว้ให้น่านดูพฤติกรรมเขาก่อนแล้วกัน ตามใจเถอะปะไปดูลูกกัน ป่านนี้ลูกคงคอยละ โอเคจ้ะ ก็จบไปแล้วนะคะ รักปั่นป่วนสมชื่อเลยนะคะ ไม่รู้ว่าใครจะได้คู่กับใครกันแน่ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ